สวัสดีครับผมช่างเปรมนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น iPhone นะครับ ตัวนี้เป็น iPhone 13 Pro นะครับมาในการประจำรุ่นนะครับ ก็คือ ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ย เกิดจอขาวนะครับ White Screen นะครับ หรือบางเครื่องก็จะเป็นจอเขียวนะครับผมก็ อาการที่เป็นเนี่ยเกิดจากตัวลายไฟชุด Refresh Rate นะครับ มันเกิดมีปัญหานะครับผมเดี๋ยว ให้ดูนะครับ ก็คือ ตอนที่มานะครับ เครื่องมีอาการจอขาวแบบนี้เลยนะครับ ผมไม่สามารถ touch screen หรือว่าดูอะไรได้เลยนะครับ ผมก็ แก้ไขนะครับ ในส่วนของตัว ต่อลายไปนะครับ ผม แก้ไขนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมถ่ายไว้นะครับ ก็คือเป็นการ jump wire นะครับ ต่อสาย จากลายไฟหนึ่งไปหาอีกลายไฟหนึ่งเพื่อให้ตัวนี้มีไฟเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้ จอก็กลับมาใช้งานได้นะครับ ผมจอกลับมาสีปกติ ตัวนี้ก็เรียบร้อยจบงานนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเครื่องนะครับ iPhone จอเขียวจอขาวนะครับ สามารถส่งให้พวกเราดูแลแก้ไขให้ได้นะครับ ผมวันนี้ขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ